คุณอนุรักษ์บุญสนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธาน ผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐบาลกลาง ผู้มีอำนาจสั่งการ และหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องค่าตอบแทนประธานชุมชนทั่วประเทศ ดิฉันได้ลงพื้นที่ในอำเภอสว่างแดนดินเจริญศิลป์ส่องดาว บ้านม่วงคำตะก้า ได้ทราบปัญหาในท้องถิ่นว่า รัฐบาลกลางได้ยกฐานะอบต.ขึ้นเป็นเทศบาล ในกฎหมายเทศบาลนั้นได้ให้มีการคัดเลือกตั้งประธานชุมชนเพื่อมาสะท้อนปัญหาให้กับเทศบาล แล้วทีนี้นั้นในฐานานุรูปของประธานชุมชน ถ้าเทียบกันแล้วเท่ากับผู้ใหญ่บ้าน ท่านประธานที่เคารพคะ ผู้ใหญ่บ้านมีเงินเดือน แต่ประธานชุมชนนั้นไม่มีอะไรเลย ดังนั้นจึงร้องขอไปที่รัฐบาลกลางว่าให้ดูแลประธานชุมชนด้วย เมื่อมีการกระจายอำนาจแล้วก็ให้ดูแลด้วยค่ะ การกระจายอำนาจที่เปลี่ยนแปลงทั่วดินแดน จึงขอค่าตอบแทนให้ประธานชุมชน เรื่องที่สองค่ะท่านประธานที่เคารพคะของงบลูกรังเส้นทางบึงคำอ้อ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายเปียกครองสัตว์ ราษฎรหมู่10ตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ว่าเดือดร้อนมากจากน้ำท่วมเนี่ยแหละค่ะ ถนนลูกรังนั้นได้ถูกน้ำซัดพัดพาหายไปแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อมาก ทีนี้เส้นทางบึงคำอ้อนี้เป็นเส้นทางหลักของเกษตรกรที่จะไปทำนากรีดยางพารา โดยเฉพาะกลางคืนที่ไปกรีดยางพารา อีสานนั้นเดี๋ยวนี้รุ่งเรืองแล้วค่ะ กรีดยางพารากันทุกค่ำคืนค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ จึงขอความกรุณาเร่งดำเนินการในถนนเส้นบึงคำอ้อ ตำบลพนาอำเภอสว่างแดนดินอย่างเร่งด่วนขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ต่อไปคุณวัชระเพชรทอง